ครับ สวัสดีครับ วันนี้เช้านี้มาดูสภาพอากาศบ้านเรานะครับ ที่อำเภอโนนสูง ครับ ฟ้าครึ้มครับ รอบทิศเลยนะครับของอำเภอโนนสูงเรา ครึ้ม ยังมองไม่เห็นดวงอาทิตย์นะครับเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกา เศษๆนะครับ ก็มีเมฆฝนมานะครับวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกห้า ก็เคลื่อนตัวนะครับในสังเกตการเคลื่อนตัวของเมฆฝนได้ อันนี้บริเวณ ตำบลใหม่นะครับ ไปแถวดอนหวาย ครับวันนี้เช้าสิบเจ็ดก็โรงเรียนต่างๆก็ทยอยเปิดกันนะครับ ก็ฝนฟ้าก็ก็ดีครับ ครับ ครับ ตกมาน้ำวันนี้ก็ก็เพิ่มขึ้นนะครับน้ำข้างคลอง ครับฝนฟ้า ก็ดีครับปีนี้ดีมากมากด้วย นะครับ สวัสดีครับ